สวัสดีครับวันนี้ Maxnews จะมารายงานข่าวเด็ดข่าวร้อนรอบวันนะครับ น้องฟ้ารองอันดับสามมิสอันเซ็นเซอร์ นิวส์ ไทยแลนด์ตามหาพ่อที่เป็นขอทานนะครับ หลังจากที่มีข่าวน้องมิ้น ขนิษฐา ผาแสงอายุ สิบเจ็ด ปี มิสอันเซ็นเซอร์ นิวส์ ไทยแลนด์ สองพันสิบห้า ที่มีข่าวดราม่าเป็นนางงามช่วยแม่เก็บขยะ ตามที่ได้เสนอข่าวไปแล้วนั้นนะครับ ล่าสุดมีข่าวตามออกมาอีกว่าน้องฟ้าเกษรินชัยโชครองอันดับสามมิสอันเซ็นเซอร์ นิวส์ ไทยแลนด์ออกตามหาพ่อที่เป็นขอทานสร้างความตกตะลึงไปกันทั่วโลกโซเชียลอีกครั้งนะครับ เมื่อเวลา ศูนย์เก้าสี่ห้า น วันที่ หก พฤศจิกายน ห้าแปด ที่สถานีตำรวจภูธรโพนทองจังหวัดร้อยเอ็ดได้มีนางสาวเกษรินชัยโชคหรือน้องฟ้าอายุ ยี่สิบ ปีรองอันดับสาม มิสอันเซ็นเซอร์ นิวส์ ไทยแลนด์พร้อมด้วยนายสมชายหรือเดซี่เล็กน้อยอายุ สี่สิบ ปีบรรณาธิการบริหารนิตยสาร Exclusive Star ผู้อำนวยการกองประกวด มิสอันเซ็นเซอร์ นิวส์ ไทยแลนด์และนางสาวรุ่งทิพย์แปรกระโทกอายุ สามสิบ ปีผู้จัดการเดินทางเข้าพบพันตำรวจเอกพันศักดิ์อุปพงศ์ผู้กำกับสถานีตำรวจภูธรโพนทองเพื่อให้ลงทะเบียนให้ลงบันทึกประจำวันและขอความช่วยเหลือช่วยติดตามนายประมูลชัยโชคอายุ สี่สิบแปด ปีผู้เป็นพ่อซึ่งไม่พบกันมานานกว่า สิบห้า ปีหลังทราบข่าวว่าผู้เป็นพ่อไม่มีอาชีพเป็นคนเร่ร่อนออกขอทานจากผู้ที่พบเห็นและติดสุราเรื้อรังปัจจุบันน้องฟ้ามีรายได้เพียงพอที่จะดูแลรักษาพ่อจึงได้ออกตามหาและจะพากลับไปที่กรุงเทพเพื่อดูแลนะครับ หลังลงบันทึกประจำวันน้องฟ้าคุณเดซี่และผู้จัดการได้ขับรถและออกเดินเท้าพร้อมถือรูปถ่ายคุณพ่อจากศูนย์ข้อมูลอาชญากรรมสถานีตำรวจภูธรโพนทองออกตามหาพ่อไปตามจุดต่างๆที่คาดว่าผู้เป็นพ่อจะไปโดยชาวบ้านที่เคยพบเห็นได้บอกข้อมูลต่างๆที่ทราบพร้อมกับขอเบอร์โทรศัพท์จากน้องฟ้าหากพบเห็นจะได้โทรกลับล่าสุดทราบเบาะแสว่าคุณพ่อจะป้วนเปี้ยนขอทานอยู่ที่ตลาดสดธงธานีและพักแรมที่วัดธงธานีครับตำบลธงธานีอำเภอถวัลบุรีจังหวัดร้อยเอ็ดวิ่งได้วนเวียนไปหาพ่อถึงสองเที่ยวแต่วันนี้ชาวบ้านบอกว่ายังไม่เห็นออกมานั่งขอเงินได้สองวันแล้วซึ่งทั้งสามคนยังไม่ย่อท้อจะรอจนกว่าจะพบพ่อเพื่อนำไปอุปการะและรักษาตัวที่กรุงเทพอย่างน้อยอีกสองวันทางด้านน้องฟ้าได้ให้สัมภาษณ์กับทางผู้สื่อข่าวว่าหลังตนได้รับตำแหน่งและมีรายได้จึงพยายามออกตามหาพ่อเพื่อจะได้ดูแลและนำพ่อไปรักษาและฝากขอกำลังใจพร้อมทั้งบอกฝากหากผู้ใดพบเห็นขอให้แจ้งเข้าหาตนได้ที่หมายเลข ศูนย์ เก้า หก ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง สาม ห้า ห้า ด้านพันตำรวจเอกพันศักดิ์อุปพงศ์ผู้กำกับสถานีตำรวจภูธรโพนทองได้กล่าวชื่นชมน้องฟ้าและจะช่วยติดตามค้นหาพ่อทุกทางทั้งทางโซเชียลมีเดียและทางสืบสวนต่อไปนะครับ